นัดที่ผ่านมานะครับ ฌอง-โคล้ด บีลลงก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นนะฮะ ถ้าเราตัดในเรื่องของการทำ1ประตูและแอสซิสต์1ประตูของปรเมศอาจวิไลแล้วก็ลูกยิง 2-0 ที่สุดสวยของเจริญศักดิ์วงกรแล้วนั้นแอดมองว่าฌอง-โคล้ด บีลลงก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักเตะเกมรับที่ทำหน้าที่ได้อย่างโดดเด่นในเกมที่ผ่านมา อาจจะเป็นเพราะว่าการกลับมายืนเฝ้าเสาของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ที่ออกกันในเรื่องของเกมรับการจัดเชฟในเกมรับสื่อสารกันง่ายขึ้นและด้วยความ senior ของพี่ตองเองที่สามารถอ่านจังหวะแต่ละเกมถ่ายทอดไปยังแนวรับได้เป็นอย่างดี หรืออาจจะรวมไปถึงการยืนคู่กับอีแชร์ซองนะครับ ก็เลยทำให้ฌอง-โคล้ด บีลลงเองโดดเด่นขึ้นมาในเกมที่เราเปิดบ้านรับมือการเยือนของ BG ประทุมนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราก็เลยจะขอมาพูดคุยกับบีลงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะบุกเยือนเสือป่าราชา นครปฐมยูไนเต็ดในฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 19 ประจำวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะ ไปฟังความพร้อม ของทีมเมืองทองกับฌอง-โคล้ด บีลลงกันนะครับ
Well, we play three games in the short time. We play three hard games. So now we need to focus on the next game in Nakhon Pathom. I think we are all ready. Is everything now in the head? The legs, we feel very good. We make good preseason. We make a good three game. Unfortunately, we just one game in the last three games. And I hope this last game will help us to make more winning in the future.
ก็เขาบอกว่า 3 เกมที่ผ่านมาเราชนะแค่เกมเดียวเขาก็เสียใจหน่อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็เขาหวังว่าเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นความพร้อมของเราเป็นความมั่นใจของเราที่จะทำให้ทีมก้าวหน้าไปมากกว่านี้มีความมั่นใจแล้วเก็บชัยชนะนัดต่อไปได้แล้วก็เขาบอกว่าเรามี 3 เกมที่ยากติดต่อกันเราเล่นมาด้วยความถี่มากแต่ว่าเขาหวังว่าทุกคนจะใช้ความพร้อมในตรงนี้ทุกๆ session ของการฝึกซ้อมเนี่ย ด้วยความเข้มข้นแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ทุกคนหวังว่าทุกคนจะมีความพร้อมที่ดีสำหรับเกมต่อไปครับ We faced them in the friendly game before the second leg open. They have the best attacking on the left side, right side. What do you think about that? We can
I think they have good players, but we have also good players. We show them two times in the league game, in the friendly game, that we are also a good team. We make two winning against them, and I hope tomorrow, I mean, this Friday will be the third winning in the row against them.
ก็เราเจอนครปฐมมาในเลกแรกนะครับแล้วก็เกมอุ่นเครื่องเราก็เจอเขาเขาเป็นทีมที่มีแนวรุกที่ค่อนข้างดีเป็นทีมที่แข็งแกร่งบินลงก็ยอมรับในตรงนี้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ห่วงอะไรเพราะว่าทีมเรามีการฝึกซ้อมเตรียมแผนมาเป็นอย่างดีแล้วก็เขาคิดว่าทุกคนพร้อมสำหรับเกมนี้แล้วก็เราจะเตรียมการรับมือนครปฐมให้ดีที่สุดครับ
Was an amazing moment the last game. They are like the 12 men on the pitch, because with them we play much better and keep going, sharing us because we need it every game.
ก็เขาฝากถึงแฟนๆเขาบอกว่าเกมล่าสุดที่ผ่านมามันมหัศจรรย์มากเลยครับที่มีทุกคนอยู่ในสนามทุกแรงสนับสนุนจากแฟนบอลคือสิ่งพิเศษสำหรับนักฟุตบอลทุกคนเขาหวังว่าทุกคนจะเข้ามาเชียร์พวกเราในเกมต่อๆไปเสมอมาครับ
แฟนคลับเมืองทองของเราท่านไหนอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงจังหวัดนครปฐมนะครับก็อย่าลืมตามไป support ตามให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรากันด้วยนะฮะณจังหวัดนครปฐมนะครับส่วนใครที่ไม่สะดวกแล้วก็อาจจะไม่มีตั๋วในเกมการแข่งขัน
ก็ต้องไป
วันศุกร์นี้ก็สามารถชมการถ่ายทอดสดได้ เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าดูน่าลุ้นน่าเชียร์มากๆเลยนะครับทั้งสองทีมมีผลงานคู่คี่สูสีกันมากๆนะฮะก็เดี๋ยวไปวัดกันในเรื่องของความผิดพลาด ในวันพรุ่งนี้ใครผิดพลาดน้อยที่สุดสโมสรนั้นก็จะเป็นสโมสรที่คว้าชัยชนะได้ในเกมฟุตบอลไทยลีก Friday Night นั่นเองล่ะครับ